同学们大家好สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับปาย老师อีกแล้วครับ今天跟白老师学习汉语วันนี้ก็มาเรียนภาษาจีนกับปาย老师นะครับ วันนี้ปาย老师นะครับจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับบทสนทนาบทที่ 3 เรื่องทิศทาง แต่ก่อนอื่นเลยเราสิ่งที่เราต้องทำก่อนเรียนทุกครั้งกับ老师นั่นก็คือการ ทบทวนคำศัพท์ หรือในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า复习生词พูดตาม老师นะครับ复习生词ก็คือการทบทวนคำศัพท์นั่นเอง เรามาดูบทที่1ของเรา นั่นก็คือเรื่องวิชา หรือภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า科目พูดตาม老师นะครับ科目科目ก็คือวิชา คำแรกของเราเลย นั่นก็คือคำว่า汉语课汉语课วิชาภาษาจีน英语课英语课วิชาภาษาอังกฤษ泰语课泰语课วิชาภาษาไทย数学数学วิชาคณิตศาสตร์体育课体育课วิชาพละศึกษา历史课历史课วิชาประวัติศาสตร์地理学地理学วิชาภูมิศาสตร์美术课美术课วิชาศิลปะ音乐课音乐课วิชาดนตรี还有还有ยังมีจุดๆอีกด้วย作业作业การบ้าน ต่อไปบทที่2ของเรานั่นก็คือเรื่อง กิจวัตรประจำวันให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปบทที่2นะครับ เรื่องกิจวัตรประจำวัน คำแรกที่เราต้องเรียนนั่นก็คือคำว่ากิจวัตรประจำวัน ในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า日常事务พูดตาม老师ด้วยนะครับ日常事务日常事务ก็คือ กิจวัตรประจำวันคำแรกของเรา起床起床ตื่นนอน 洗脸洗脸ล้างหน้า刷牙刷牙แปรงฟัน洗澡洗澡อาบน้ำ打扮打扮แต่งตัว去上课去上课ไปเข้าเรียน下课下课เลิกเรียน回家回家กลับบ้าน困困ง่วง快快เร็ว ต่อไปบทที่3ที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือ เรื่องทิศทางหรือภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าฟางเซี่ยง ฟางเซี่ยง ฟางเซี่ยงก็คือทิศทาง คำแรกของเราเลย北边北边ทิศเหนือ南边南边ทิศใต้东边东边ทิศตะวันออก西边西边ทิศตะวันตก前边前边ข้างหน้า后边后边ข้างหลัง左边左边ข้างซ้าย右边右边ข้างขวา走走เดิน往往ไปทาง一直一直ตลอด向จุดจุดจุดกวาย向จุดจุดจุดกวายเลี้ยวไปทางผางเปียนผางเปียนข้างข้าง หลังจากที่เราทบทวน คำศัพท์ไปแล้วทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนบทสนทนาของเรานั่นก็คือตุ้ยฮว่า ตุ้ยฮว่าก็คือบทสนทนา เดี๋ยวนักเรียนมาดูไปพร้อมๆกับเราชื่อเลยใครที่มีหนังสือให้นักเรียนเปิดหนังสือดูตามไปด้วย ในหนังสือเรียนของเราจะอยู่หน้าที่18หนังสือเรียนของเราจะอยู่หน้าที่18นะครับ เรามาดูประโยคแรก ประโยคแรกก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาดูอันนี้ก่อน ประโยคง่ายๆที่เขา นักเรียนสงสัยมาที่ตอนนั้นถามเราชื่อไปว่าไอ้ช่าง วาง ที่แบบเลี้ยวไปทางนู้นทางนี้เนี่ยเขาใช้ยังไงเรามาดูประโยคแรกก่อนประโยคแรกของเราก็คือ往前走พูดตามเราสื่อด้วยนะครับ往前走往แปลว่าไปทางใช่ไหมเฉียนแปลว่าข้างหน้าโจแปลว่าเดิน往前走ก็คือเดินตรงไปข้างหน้า เผื่อมีคนมาถามทางกับเราต่อไปประโยคที่สอง向จุดจุดจุดกว่า ตรงที่เป็นสีฟ้าๆ ตรงกลางก็คือให้เราเอาทิศทางมาเติมตัวอย่างแรกก็คือ往左拐พูดตามชื่อนะครับ往左拐往左拐ก็คือเลี้ยวไปทางซ้ายทีนี้มีเลี้ยวไปทางซ้ายเราก็ต้องมีเลี้ยวไปทางขวา เลี้ยวไปทางขวาอ่านออกเสียงว่า往右拐พูดตามชื่อนะครับ往右拐เลี้ยวไปทางซ้าย และมีอีกหนึ่งประโยคที่เขาให้มานั่นก็คือ车站在学校的前边พูดตามชื่อนะครับ车站在学校的前边车站ก็หมายความว่า ป้ายรถเมล์ใจแปลว่าอยู่学校ก็คือโรงเรียน เตอแปลว่าของ前边คือข้างหน้า车站在学校的前边ก็คือ ป้ายรถเมล์อยู่ข้างหน้าโรงเรียน ทีนี้เรามาเริ่มดูบทสนทนาของเราเลย วันนี้บทสนทนาบทที่3มีแค่นิดเดียวแค่2ประโยคเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะครับเรามาดูประโยคแรกเป็นการถามทาง ถามว่า อะไรเรามาดูไปพร้อมๆกันเขาบอกว่า请问银行怎么走พูดต่อชื่อด้วยนะครับ请问银行怎么走请问แปลว่า ขอถามว่า ขอถามว่า银行银行ก็คือธนาคาร怎么走ก็คือไปอย่างไร请问ขอถามหน่อยขอถามว่าธนาคารไปอย่างไร ตรงที่คำว่ายินหางที่เราชื่อทำสีม่วงๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นสถานที่อื่นๆก็ได้ถ้าเกิดเราจะไปถามทางใช่ไหม ทีนี้เรามาดูประโยคที่สองเขาตอบมาว่า往前走向右拐银行在书店的旁边พูดตามหลังชื่อนะครับ往前走向右拐银行在书店的旁边往前走เราเรียนไปแล้วในก่อนที่เราจะเรียนสนทนาก็คือเดินตรงไปข้างหน้า向右拐向右拐ก็คือเลี้ยวไปทางขวา银行银行ก็คือธนาคารใจแปลว่าอยู่书店书店แปลว่าร้านขายหนังสือ的แปลว่าของ旁边คือข้างข้างพูดตามชีหนึ่งรอบนะครับ往前走向右拐银行在书店的旁边วันนี้ประโยคที่เราจะเรียนมีแค่นี้แค่2ประโยคง่ายๆเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจทบทวนด้วยนะครับเดี๋ยวพูดตามเหล่าชื่ออีกหนึ่งรอบนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนกลับไปทบทวนด้วยตนเองพูดตามเหล่าชื่ออีกหนึ่งรอบ请问银行怎么走ขอถามว่าธนาคารไปอย่างไรคะ往前走เดินตรงไปข้างหน้า向右拐เลี้ยวไปทางขวา银行在书店的旁边ธนาคารอยู่ข้างๆร้านขายหนังสือสำหรับนักเรียนคนไหนที่ฟังไม่ทันนักเรียนสามารถเปิดฟังหลายๆรอบได้เป็นการทบทวนเพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านที่เราจะให้ก็คือ 1 ให้นักเรียนกลับไปทบทวนคำศัพท์ทบทวนประโยคที่เราเรียนไปในวันนี้ 2 การบ้านของเราวันนี้ก็คือให้นักเรียนทำการบ้านหน้าที่ 22หน้าที่ 22 ข้อที่ 3 เขาบอกว่าให้นักเรียนเอาสติกเกอร์จากด้านหลังของหนังสือของเราเนี่ยเรื่องทิศทางเนี่ยมาติดลงให้ตรงกับทิศทางต่างๆโดยนักเรียนสามารถดูได้จากคำศัพท์ที่เราเรียนไปข้อที่ 4 บอกว่าหาความแตกต่างระหว่างสองภาพให้นักเรียนดูภาพซ้ายมือกับภาพขวามือแล้วให้นักเรียนวงกลมภาพฝั่งซ้ายมือว่าแตกต่างจากภาพขวามือเนี่ยมีตรงไหนบ้างการบ้านวันนี้ง่ายมากมีแค่2อย่างนั่นก็คือ 1 ทบทวน 2 ทำแบบฝึกหัดบทที่ 3 หน้าที่ 22 ข้อที่ 3 และ 4ถ้าเกิดนักเรียนมีอะไรสงสัยนักเรียนสามารถส่งข้อความมาถามคุณครูได้หรือว่าถามผ่านคุณครูประจำชั้นนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วหวังว่านักเรียนจะมีความสุขในการเรียนวิชาต่างๆที่บ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดูแลตัวเองไปไหนมาไหนอย่าลืม สวมหน้ากากอนามัย และที่สำคัญอย่าลืมล้างมือบ่อยๆไว้เจอกันชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะครับ同学们再见。